สวัสดีนะคะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าสายสายๆก็ยังเป็นเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะแวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องเจ้าขาเพิ่งเลิกงานมาทำงานตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้จะต้องมีการกินกันเกิดขึ้นก็เลยไม่มีเวลาขึ้นทำการไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยมื้อนี้บ่ว่าง ขอเวลาสักประมาณ สิบ นาทีบอแล้วกลับไปนะพี่น้องเนาะเลิกงานมาแล้วก็มานั่งได้กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็บอแล้วก็ไปค่ะ พี่น้องค่ะอ่ะตามติด ผ่อลูกพากันสร้างนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะจบแบบบ่เท่ผลลัพธ์เป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าเอามาขยายเล่าสู่ฟังก็ประมาณว่าลุ้นจนอันคิดแต่คิดเต้นเงี้ยวเหลืองเงี้ยวเหนียวเงี้ยวเหลืองพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะแต่เป็นบานเท่าเนาะพี่น้องเนาะกับการที่รอลุ้นอยู่ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไร ในกรณีที่ต้นฉบับก็คือพ่อ แล้วก็มา cover cover ก็คือลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะแต่มันก็เป็นอ่าเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิงอย่างที่ว่านะคะจากนั้นก็คือพอจบออกมาแล้ว ถ้าจะนับตามชั่วโมงจริง ๆคำว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ผ่านไปแล้ว ก็ทะลุได้ละค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการที่ ได้ถ้านับจริงๆก็คือคำว่า ดีดขึ้นมาเป็นหนึ่งวันนี่ก็แปะสองล้านนี่ก็ไม่ธรรมดา แล้วก็ล้านแตกตั้งแต่ชั่วโมงที่ประมาณแบบชั่วโมงที่สิบชั่วโมงที่สิบเอ็ดจบแบบบ่เท่เวอร์ชั่นอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็เป็นการพิสูจน์อะไร มันเป็นผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว พิสูจน์ให้เห็นอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยเอามาถือว่าขยายพอเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยกันแล้วกันน่ะนะคะ เพราะว่าในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ที่โพยลุ้นอย่างคักกินบ่ได้นอนบ่หลับคือกันลุ้นทุกชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะว่าเพิ่นจะดีขึ้นมาอ่าสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนประมาณนั้นนะพี่น้องนะลุ้นอยู่ตลอดจนถึงล้านตอนที่ชั่วโมงไหน สรุปว่าถึงล้านเนี่ยเป็นชั่วโมงน่าจะเป็นชั่วโมงที่สิบหรือชั่วโมงที่ย่างเข้าชั่วโมงที่สิบเอ็ดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าจะพูดตามจริงการที่มันเด้งขึ้นมาหลังบ้านนี่มันไปก่อนอยู่แล้วไงคะพี่น้องคะคนที่ทำช่องอะนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จถึงจะบอกว่าหนึ่งวันคำว่าหนึ่งวันท้าทายกันนี่ก็คงจะเป็นสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงกับสี่สิบเก้า ห้าสิบเก้านาที ถึงจะเป็นเด้งขึ้นไปเป็นวันที่สองได้นะคะพี่น้องคะเราก็ยังรออีกขณะที่มาดามหน่อยทำคลิปอยู่นี่ก็ยังไม่ถึงคำว่าสี่สิบเจ็ดชั่วโมงมันก็ผ่านมาแค่อาตีซะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าชั่วโมงแต่การที่เด้งของ YouTube เนี่ยแสดงผลให้เห็นว่าเป็นหนึ่งวันเป็นสองวันเนี่ยมันก็ต้องถ้าจะเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสองก็คงจะรอสี่สิบเจ็ดชั่วโมงกับห้ สิบเก้า นาที มันก็ยังเป็น หนึ่ง วันอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะตามที่ เอฟ ซี เล่าให้มาดามหน่อยฟัง ก็เป็นข้อมูลที่ถือว่าถูกต้องถูกต้องอยู่นะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นข้อมูลใหม่ที่มีการนับนับอย่างไร อย่างเช่นเราบอกว่าการที่นับก็คือจาก เก้าโมงเมื่อวานถึง เก้าโมงนี้ก็คือ หนึ่ง วันแล้ว แต่การที่แสดงผลของทาง YouTube เนี่ยถ้าไม่ถึง ถ้าไม่หมดวันจริงๆ ถ้าไม่ถึง สอง วันจริงๆ มันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบเก้า นาทีก็ยังเป็นแสดงผลว่า หนึ่ง วันอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นก็เท่ากับว่าเราก็ยังมีเวลารออีกอยู่ค่ะว่า หนึ่ง วันของ YouTube ที่แสดงผลนี่ก็คือ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที เราก็รออยู่ คาดว่า พ่อโจสิได้เสียท่องพ่อนนท์สิได้เสียท่องให้อีหลาบ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมีการลดหย่อนภาษีกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะมีการลดหย่อนภาษีบอกว่าอีหลาขอลดจักหน่อย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอีหลาสงสาร เอฟ ซี สงสารพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสิไปรุ่นเพิ่นสิไปชมไปเชียร์ไปแช่ไปนู่นไปนี่หลายรุ่นเพิ่นหลายเพิ่นสิบ่ได้รับในนอนอีหลาว่าในคลิปเมื่อเช้านะคะพี่น้องค่ะอ่ะก็เหลืออยู่ที่สอง สองล้านห้า เหลือในการที่ลดต้นทุน <laughs> ลดต้นทุนลงมาเหลือสองล้านห้าว่าจะทะลุเป้าหมายในการที่ได้รางวัลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็เป็นการคุยกันระหว่างพ่อกับลูกอยู่ด้วยนะคะแต่กับเซียนโนนี่ยังไม่ได้คำตอบบอกว่าโอเคถ้าลดลงมาแล้วยังจะให้เติมให้อีหลาเป็นทองหนึ่งบาทอีกหรือเปล่าเราก็รอดูอยู่มันเป็นสีสันค่ะพี่น้องค่ะการที่มีการท้าทายการที่มีการตั้งเป้าหมายอะไรต่างๆมันเป็นการท้าทายในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามีการท้าไปทายมันคือมีเป้าหมายไว้ให้เราพุ่งชนมันก็เหมือนกับว่ามันมีพลังตัวค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้คือคนที่ฟังอย่างเรามันก็เหมือนกับว่ากับการที่นั่งฟังนั่งจอบนั่งร้อยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าวันที่เจ็ดเก้าโมงเขาจะปล่อยแล้วก็รอรอรออย่างเช่นมาดามหน่อยนั่งอยู่แวะอยู่ประเทศสวีเดนนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็จ้องก็รอคือกันไอ้จ้องไอ้รอเนี่ยมันก็เสียไม่ได้ละค่ะว่ากับการที่มีการท้าทายหรือกับการที่เพลงต้นฉบับปล่อยออกมาเป็นเวอร์ชั่นของหนุ่มโจโยมนีนั่นอ่าเป็นการต้นฉบับปล่อยออกมาโอเคก็ถือว่าทำสถิติไว้อาตีซะล้านแปดเอาง่ายๆไม่ถึงสองล้านเอางี้แล้วกันนะคะพี่น้องขาแต่ในความที่เราเป็นผู้ที่ติดตามอยู่เนี่ยก็บ่อยากให้บ่อยากให้อีหลานาลานั่นแหละค่ะพี่น้องขาว่าเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิงด้วยแรงที่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบแล้วก็สนใจแล้วก็รักเอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็ต่างๆนี่ก็ยังถือว่าโซเชียลมีเดียให้กำลังใจไปเยอะแยะอยู่แต่พอมาล้อม cover ของเพลงเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ยก็กลัวว่ากลัวว่าจะไม่ไม่ไม่สู้ต้นฉบับ บางคนเขากลัวแบบนั้นหมอแม่เองก็กลัวเหมือนแบบนั้นเหมือนกันขี้หมูขี้หมาก็ให้แต่ เท่ากับอย่าให้น้อย <laughs> อย่าให้น้อยกับต้นฉบับอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นการที่ออกผลลัพธ์ออกมาแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วณตอนนี้ที่มาดามหน่อยพูดอยู่นี่ยังไม่ถึงคำว่าหนึ่งวันของ ของอ่าอ่าทาง YouTube ที่แสดงผล เพราะว่าต้องรออีกหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน มันมาแล้วล้านเก้าแล้วค่ะพี่น้องคะมาแล้วล้านเก้าณขณะที่พูดอยู่นี่นะคะพี่น้องคะเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงมานิดหน่อยว่างั้นเถอะแล้วก็ได้ตอนนี้ล้านเก้านั่นก็เท่ากับว่ากับการที่ยังไม่ถึงคำว่าหนึ่งวัน มันก็จะอ่า เกินของต้นฉบับทำไว้ เพราะว่าต้นฉบับได้ขึ้นมาแล้วก็คือล้านเจ็ดล้านแปดในในคำว่าหนึ่งวัน เพราะมันเด้งไปวันที่สองแล้ว ก็คือล้านเจ็ดล้านแปดที่ทำไว้นะคะพี่น้องคะแต่ตอนนี้คือล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าเนี่ยยังแค่ผ่านแค่ครึ่งวันเอาง่ายๆครึ่งวันกว่าๆมาเท่านั้นเอง นั่นก็เท่ากับว่ามันยังไม่เด้งขึ้นคำว่าวันที่สองของ YouTube น่ะนะคะเราจะยึดเอาที่ YouTube แสดงผลเป็นหลัก นั่นก็เท่ากับว่าทะลุปุโป่งแล้วล่ะค่ะพี่น้องมันเป็นการแสดงให้เราเห็นว่ากับการที่แรงศรัทธา แรงศรัทธา แรงศรัทธาแรงผู้คนให้นิยมความนิยมชมชอบเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะระหว่างต้นฉบับที่ทำไว้แล้วล้านเจ็ด อ่าแล้วก็พอเอ่อ cover เวอร์ชันผู้หญิงถ้า cover ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเขาทำเป็นเวอร์ชันผู้หญิงมันก็คือเป็นเป็นเป็นอีกสไตล์หนึ่งอย่างอย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องค่ะก็ตอนนี้ก็ป๋าเข้าไปแปะเข้าไปยังไม่ถึงวันในการแสดงผลปาเข้าไปจะสองล้านน่าจะอีกไม่กี่ไม่กี่นาทีต่อไปถ้าลงเวทีนี้ก็คงจะเป็นสองล้านได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็เท่าว่าความนิยมชมชอบของอีหลายังหลายค่ะยังหลายอยู่แล้วก็อันไอคนที่ดูถูกดูแคลนหรือนู่นหรือนั่นไอคนที่จอบที่ซองรอสู่นั่นน่ะว่าจะได้คือเก่าบ่ได้เครื่องมองเก้าหรือจะได้นิดได้น้อยถึงล้านบ่นอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรนั่นนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเป็นการที่ผลลัพธ์ออกมาขณะนี้ยังไม่ถึงคำว่าเด้งหนึ่งวันของทาง YouTube ก็ยังล้านเก้าแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะความนิยมชมชอบมันแสดงผลให้เราเห็นผลลัพธ์แบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าความนิยมชมชอบของอีหลานี่ยังหลายอยู่ แล้วก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะแผ่วเลยด้วยซ้ำนั่นแหละค่ะเพราะว่า มันเป็นการออกเพลงมาใกล้เคียงกันอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้นฉบับทำไว้ดีขนาดนั้นถ้าจะพูดตามจริง แล้วก็มาเวอร์ชั่นผู้หญิง ซึ่งความแรงความดังของอีหลานี่หลายอยู่นั่นมันก็แสดงผลให้เห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะว่าความนิยมชมชอบของอีหลาของอุ๋งอิงเนี่ยยังยังเยอะยังมากยังมาอยู่ อันนี้ก็คือปฏิเสธไม่ได้ในการที่เราเห็น เพราะว่าเราเห็นในการที่ยอดวิวอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือกับการที่ความนิยมชมชอบของอีหลานี่ยอมรับว่า มามากมายมหาศาล แล้วก็พ่อใหญ่ที่บอกว่าเดือนหนึ่งเงียบเดือนหนึ่งอันนู้นเดือนหนึ่งอันนี้เดือนหนึ่งหายนั่นน่ะโอ้พ่อใหญ่เจ้าเป็นยังไงเจ้าสบายดีบ่ล่ะพี่น้องค่ะมันยังคาใจอยู่นะนะเดือนหนึ่งก็จบแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวคนหรือว่าตัวเพลงเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งให้เดือนหนึ่งละวานน่ะนะคะพี่น้องค่ะแม่ยังคาใจอยู่เด้อเอาจังซี่แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็คือเป็นการ ผลลัพธ์ออกมาให้เห็นแล้วละว่ากับการที่แรงสนับสนุนแรงที่อีหลาทำคนส่วนใหญ่ส่วนมากให้กำลังใจขนาดนี้ ส่วนคนที่อิจฉาตาร้อนมันก็ซักแงกๆไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะถ้าจะพูดตามจริง เพราะว่าเขาทำได้แล้วผลลัพธ์เห็นจากไหนเห็นจากยอดวิวนี่แหละค่ะ ว่ากับการที่นี่ยังไม่ถึงคำว่าหนึ่งวันของทาง YouTube ที่มีการแสดงผลก็ยังป๋าก็ไป น่าจะอีกไม่กี่นาทีนี่ก็สองล้านนั่นก็ถือว่าแรงสนับสนุนแรงศรัทธาแรงชื่นชอบชื่นชมของอีหลาอุ๋งอิ๋งยังมากมายมหาศาลอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็แสดงความยินดีไปรู้สึกว่าบอสโจบอกว่าจะเป็นการแฮชแท็กประเทศไทย YouTube ประเทศไทยขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วนั่นนะคะพี่น้องค่ะก็แสดงความยินดีนั่นคือความแรงความเก่งความพี่น้อง โซเชียลมีเดียอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะยังให้ความนิยมชมชอบของอีหลายังคักอยู่นั่นก็เท่ากับว่าพอเราเห็นแล้วเราก็ชื่นชมชื่นใจเพราะว่าเราก็จอบก็ซองก็มองอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็คือ เราก็มาพากันยิ้มเปื่อยๆยิ้มเบ๊ปากเบิดหนาใส่พวกที่มันอคติพวกมันอิจฉาตาร้อนที่บอกว่าเงินซื้อเงินซื้ออันอันอันไปซื้อยอดวิวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเหมือนที่ถ้าใครติดตามก็คือบอสโจมีการโพสต์ลงสาธารณะยาวเหยียดเลยนั่นนะคะพี่น้องค่ะแม่สะใจจริงๆถ้าแม่มีเวลาแม่จะมาอ่านให้ฟังอยู่นะเพราะว่าแม่ไปอ่านแล้วแม่ก็สะใจแต่ตอนนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะเว้าแล้วก็ไปขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะเจ้าขาช่วงนี้เทศกาลค่ะพี่น้องค่ะอันหาล็อกกินซื้อดอกขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ